หน่วยบุคคลสำคัญในชุมชน เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น
สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาพบกันกับคุณครูฝนนะคะ วันนี้ก็คือวันพฤหัสบดีนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ยังเรียนอยู่ในหน่วย บุคคลสำคัญในชุมชนนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูฝนจะมาสอนเด็กๆในเรื่อง ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ก่อนอื่นที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ เราต้องมาทำกิจกรรมแรกนะคะ ก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ประกอบจังหวะเสียงเคาะนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 3 จังหวะนั่นก็คือช้า ปานกลาง เร็วนะคะ และเมื่อเด็กๆได้ยินสัญญาณหยุดนะคะ ก็ให้เด็กๆหยุดเคลื่อนไหวท่านั้นทันทีนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมๆกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆ เคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเสียงเคาะ ช้า ปานกลาง เร็ว หยุด เมื่อเด็กๆ ได้ยินสัญญาณหยุด ให้เด็กๆ ทำท่าทางเป็นอาชีพต่างๆ ตามคำสั่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ให้เด็กๆ เป็นอาชีพทหารค่ะ ให้เด็กๆ เป็นอาชีพชาวนาค่ะ
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หมุนไหล่ไปข้างหน้า 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 ข้างหลังอีก 5 ครั้ง 1 2 3 4 5
เข้าสู่กิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นเองค่ะ เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้นหมายถึงอะไร ติ๊กตักติ๊กตอก ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ก็คือความรู้ของชาวบ้านนะคะ ซึ่งเรียนรู้มาจากพ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย ญาติพี่น้อง หรือว่าผู้ที่มีความรู้ในหมู่บ้าน ในเรื่องท้องถิ่นต่างๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ การร้องเพลงหมอลำนะคะ การจักสาน การทอผ้า การทำของเล่นนั่นเองค่ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คุณครูฝนได้ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นการสืบทอดต่อๆกันมานะคะ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า คุณทวดของเราเลยนะคะ แล้วก็สืบต่อกันมาจนถึงยุคปัจจุบันนะคะ เอ๊ะ วันนี้คุณครูฝนก็มีรูปภาพมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่ามันคือรูปอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ รูปภาพที่คุณครูออกมาให้เด็กๆได้ดูนะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ยว่าคืออะไร คืออะไรคะ รูปตะกร้อใช่ไหมคะ เอ๊ะ รูปตะกร้อนี้เขาทำมาจากอะไรนะ ทราบหรือเปล่าเอ่ย ใบมะพร้าวนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูฝนก็มีคลิปวิดีโอนะคะ การสาน ตะกร้อด้วยใบมะพร้าวมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะได้ดูคลิปวิดีโอการสานตะกร้อนะคะจากใบมะพร้าวไปแล้วนะคะ คุณครูฝนนะคะก็จะให้เด็กๆไปสนทนากับผู้ปกครองนะคะ เกี่ยวกับความชำนาญในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ว่าผู้ปกครองของเด็กๆนะคะ มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านไหนบ้างนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น การสานตะกร้าหรือว่าการทำตะกร้อจากใบมะพร้าวนะคะ หรือว่าจะเป็นการร้องเพลงหมอลำนะคะ หรือว่าจะเป็น ภูมิปัญญาในด้านต่างๆนะคะ ที่คุณครูฝนได้ยกตัวอย่างไปนะคะ ก็ให้เด็กๆไปสนทนาพูดคุยกับผู้ปกครองด้วยนะคะ
เข้าสู่คำศัพท์ของเราวันนี้นะคะ คือคำว่า knowledge knowledge แปลว่า ความรู้
เข้าสู่กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะให้เด็กๆประดิษฐ์ของเล่นนะคะ จากใบมะพร้าวนั่นเองค่ะ ของเล่นจากใบมะพร้าวมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอการทำของเล่นจากใบมะพร้าวนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูและก็ทำตามด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ง่ายหรือเปล่าเอ่ยคุณครูฝนนะคะ เชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้แน่นอนนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตนเองนะคะ แล้วก็ไปสนทนาผลงานของตนเองให้กับผู้ปกครองได้รู้ด้วยนะคะ ว่าเด็กๆได้สร้างสรรค์ผลงานไปคืออะไรนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝนต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย